เป็นห้าร้อยหกร้อยคนซึ่งเราทำบาปกับเขา แต่ถ้าเรา ทำดีห้าร้อยหกร้อยคนนี้ คนดีเนี่ยแน่นอนมันไม่หยุดแค่มันเนาะมันจะกระจายกระจายเท่าทวีคูณอันนี้เป็นข้อคิดอยากจะให้คุณครู สอนเริ่มแรกคือให้เขาเป็นคนดี ถ้าเขาดีคิดดีแล้วเขารู้รู้ผิดชอบชั่วดีแยกแยะเขาจะเรียนดีโดยอัตโนมัติ อันนี้คือข้อคิดนะคะอันนี้ก็อยากฝากไว้ นะคะก็มาคุยพูดคุยเนาะ
ก็ สาม เอ ตัวเนี้ยจะลงลึกไปถึงชั้นเรียนก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ก็คือ A แรกก็คือ atmosphere ก็คือทุกพื้นที่บรรยากาศการเรียนการสอนสื่อเทคโนโลยีแม้กระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างครูก็คือเรื่องของทีมเวิร์กนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ A ต่อไปก็คือ action action ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบ active learning นะคะ
อืม
ท้ายที่สุดก็คือ A attitude ability ก็คือคุณลักษณะแล้วก็สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับเด็ก
อันนี้คือโมเดลทั้งหมดเป็น scope ใหญ่
ค่ะเป็น scope ใหญ่
แล้วทีนี้คุณครูลงไปสอนเนี่ยใช้โมเดลนี้แต่ละห้องใช่ไหม
ค่ะแต่ละห้องโดยโดยโดยการขับเคลื่อนในในเชิงของการบริหารจะใช้ พี ดี ซี เอ
อ่า
ค่ะแต่ว่าในเชิงของคณะครูเนี่ยจะเป็นเเชิงปฏิบัติการก็คือเป็นวิจัยเชิงปฏิบัติการ
อืม ใช่อันนี้อันนี้
พี อาร์ โอ
ที่ถามเนี่ยเพราะเพราะอยากจะให้มองว่า โมเดลเดียวใช้ได้ทั้งโรงเรียน โมเดลใช่ไหมโมเดลเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งโรงเรียนตอนที่
ครับ ว่าแต่
ที่ลองเป็นโรงเรียนก็ เอ่อ เอ่อ วงล้อพอเพียงเคียงคู่ชีวิตโมเดลเดียวเลย
ใช่ที่ที่สำนักงานบางประชิดอยู่
ของผอ.ก็ใช่ของครูก็ใช่ของนักเรียนก็ใช่
ใช่
เพราะนั้นดีโชคดีที่นาบัวก็มีแบบนี้เนาะสามารถเอาลงโดยโดยการปฏิบัติของแต่ละห้องเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะก็แล้วแต่
ก็มีผล
ค่ะ
อันนี้คือเขาก็แบ่งประเภทอีกนั่นแหละอันนี้เฉพาะเขตของเราเนาะผู้รับผิดชอบโครงการท่านท่านกำหนดมา ของเราก็จะประเภทกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือเทคนิควิธีการสอน อยู่ที่วังคนงามเอออะไรนะ <laughs> นาบัวใช่ไหม
วัดคนงาม
<laughs> นาบัวคนงามอะไรนะที่ทำที
สาม เอ โมเดล
เออ สาม เอ โมเดล ทีเอฟ
ค่ะ
อี อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ถามว่า โมเดลเนี้ยเป็นโมเดลของใคร ของผอจุ้ย หรือของ
ของของทั้งโรงเรียนร่วมกันพัฒนาขึ้นมา
ของทั้งโรงเรียน อ่า สาม เอ นี่ทำได้แต่เฉพาะ ชั้นเรียนไหมเฉพาะคน เป้าหมายหลักอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะ นี่อันนี้นวัตกรรมของเขต ก็คือทั้งสิบกลุ่ม ที่มาพูดที่มาบอกก็เพราะว่า เขตก็โดนเหมือนกันที่จะต้องให้ทำนวัตกรรมนะคะรองก็จะต้องไปไปขับเคลื่อนให้บุคลากรในเขตทำนวัตกรรม ให้มีทุกคน แม้กระทั่งยาม ก็ต้องมีนวัตกรรม มันมองเอ้ยยามจะไปยุ่งอะไรกับเขานักหนาแค่เขามา อยู่เขตอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องการให้เขา เขามีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีผลงานเนาะมีผลงานหรือมีงานที่จะเป็นตัวการันตีให้เขาอ่ะว่าเขาจริงๆเราเราเราไม่อยากจะให้บอกว่าเฮ้ยยามมันไม่ต้องอะไรมากมายแต่จริงเขามีเวลาลองคุยลองอะไรเขาเขาเขาจะมีความคิดของเขาอยู่นะคะอันนี้ก็คือให้ดูส่วนโรงเรียนค่ะ โรงเรียนก็จะต้องมี นะคะโรงเรียนจะต้องมีโดยมีกลุ่ม cover ไว้ เพราะนั้นคุณครู จะต้องมีนวัตกรรมทุกคน นะคะ ถามว่านวัตกรรมคืออะไรมีถามหลายคนเหลือเกิน นวัตกรรมคืออะไร นวัตกรรมนวัตกรรมมีมากมายให้คนให้คำนิยาม แต่ ผู้รับผิดชอบโครงการของเลยเขตสอง กำหนดคำนิยามว่าการคือนวัตกรรมคือการนำแนวคิดวิธีการปฏิบัติหรือสิ่งประดิษฐ์ ต่างๆมาเพื่อแก้ปัญหาเพื่อพัฒนา การบริหารจัดการแล้วก็ผู้เรียน หรือ วิธีการแนวคิดวิธีการก็คือเราคิดเอง สิ่งประดิษฐ์เราก็คิดเองได้หรือเราสามารถไปหยิบ เอาของคนอื่นที่เขาใช้แล้วดีแล้วมาได้ เน็ตเยอะแยะมากมาย YouTube เยอะแยะมากมาย ไม่ได้บอกว่าคุณครูทุกคนจะต้องคิดเอง การที่เขาทำอยู่ที่ใน YouTube หรือในอินเทอร์เน็ตเขาทำในบริบทหนึ่ง แต่พอมาทำของเราก็อยู่ในอีกบริบทหนึ่งมันจะเกิดเกิดผลที่ต่างกันสามารถทำได้ คุณครูไม่ต้องไม่ต้องไปตกใจว่าโอ้ยปวดหัวจะต้องมานั่งคิดสร้างนวัตกรรมเนาะแต่ถ้าใครสามารถสร้างได้นี่ก็จะเป็นผลงานของตัวเอง ของเขตเราจะกำหนดไว้สองระดับ นวัตกรรมระดับที่หนึ่งก็คือระดับสถานศึกษาซึ่งจะมีผู้บริหารกับคุณครูค่ะผู้บริหารก็มีนะผู้บริหารก็ต้องมีนะคะคุณครูไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมให้แต่งานครูเนาะผู้บริหารก็มีท่านผอเสถียรเริ่มเริ่มเอ๊ะจะคิดนวัตกรรมอะไรแล้วเนี่ยนะ <laughs> มีหลายโพด <laughs> เอาเท่ๆแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะแก้ปัญหาน้อยนิดแต่เราเอาชื่อเท่ไว้ก่อนเอาชื่อข่มเขาไว้ก่อน ถึงแม้ว่าจะแก้ปัญหาคนสองคน แต่คนสองคนนั้น เขาสามารถ ประสบที่ได้ทำบุญ เพราะบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยบุญที่ยิ่งใหญ่คือการให้ความรู้ให้การศึกษา นะคะคุณครูโชคดีครูแต่ถ้าคุณครูสอนไม่ดีมันเป็นดาบสองคมเมื่อคุณครูมาเป็นครูแล้วไม่สอนเด็กให้ดีคุณครูยิ่งบาปบาปบาป เพราะจะน่าสงสารเด็กที่เราสอนกว่าเรามี guideline เอ้ยมีแนวหน้าเนาะเขาเรียกอะไรอะ แมวมองเขาเรียกอะไรไปกองก่อนข้างหน้า มันก็วิ่งกลับมาพอครับพอครับตรงนี้ไปไม่ได้ครับมีวงมีวงนะ เราต้องหนีวงไง อืม พอไปอาละวาดฟาดหัวฟาดหางเขาอยู่สิบปีแล้ว เขาก็เริ่มให้เกียรติเรา พอเราจะเดินไปไหนก็สลายวง นั่งคุยกันแล้วก็ทักทายไปผ่านไปพอเราไปก็ก็รวมกันใหม่ นักเรียนจะรู้เลยเฮ้ยใครมาเฮ้ยใครมาจอดรถโรงเรียนนั่นโรงเรียนเนี่ย อะไรเงี้ยเราก็จะบอกโอ้ ยายอันนั้นครับ เอ้าเป็นใครทำไมมาจอดบ้านเรา นะคะคือทำเองไม่สนใจเพราะมันเป็นจากโรงเรียนเล็กๆเนาะมัน ยากแล้วก็เด็ก เด็ก ดื้อ พ่อแม่มาขายลอตเตอรี่ แล้วก็ดื้อมากอยู่กับตากับยายไม่ไม่ไม่นั่นสอนแม้แต่ยายก็สอนไม่ได้ มันเพราะว่าจะช่วยสนับสนุน นะคะเต็มที่ช่วยสนับสนุน เราแต่ด้วยด้วยความเป็นรองของตัวรองเองตั้งแต่เป็นครู ทำด้วยตัวเองก่อน โดย ไม่หวังพึ่งใคร <laughs> พอเป็น
ของนาวัวเกิดขึ้นก็ น่าจะเป็นการ ดูในโรงเรียนของกลุ่มกลุ่มของของเรานี่แหละทรายขาวที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะคะซึ่งตอนนี้ถ้า ทางนาวัวขยายไว้เลยเราก็จะได้เต็มพื้นที่ของเรามันก็จะสอดคล้องกับนโยบายของของเขตเราพอดีนะคะ ซึ่งตัวนวัตกรรมอย่างที่ท่านท่านรองสรัญญาได้ได้นำเรียนไปแล้วว่า อย่าไปคิดยากอย่าไปคิดเยอะนะคะ อย่างท่านผอ.คิดก็บอกว่าทำขอให้ทำอ่ะขอให้มันเกิดการเชงตัวเองก็ได้ เปลี่ยนตัวเองก็ได้อย่างอย่างคลิปที่ท่านผอ.ส่งให้เนี่ยประทับใจมากเลย คุณครูเรารุ่นเก่าๆอ่ะ รุ่นที่ไม่อยากจะเจอเทคโนโลยีอ่ะ รุ่นที่ เด็กน้อยเอาไปเถอะน่ะค่ะแต่ ท่านน่ะ ถ่ายคลิปสวยด้วยนะคะ โอ้ยพูดเพราะน่ารักแบบสื่อสารกับผู้ปกครองคุณครู
ตั้งกล้องเอง
อ่าตั้งกล้องเองด้วยอย่างเนี้ยค่ะ
ในโชว์ตัว
เนี่ยเนี่ยโชว์ตัวนิดนึงค่ะโชว์ตัวนิดนึงค่ะ
เจ้าของคลิป
ค่ะ อย่างเงี้ยก็ก็เห็นไหมคะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะพัฒนาตัวเองแล้วว่าเออจากที่เราไม่คุ้นกับเทคโนโลยีนะแต่เราต้องใช้เทคโนโลยีเพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราติดต่อสื่อสารกับกับผู้ปกครองหรือนักเรียนโดยตรงได้ไหมคะไม่ได้นี่คือการแก้ปัญหาของเราละ นะคะทีนี้พอการแก้ปัญหาของเราแล้วเนี่ยเราได้ละเราได้คลิปแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่ท่านรองบอกถ้าจะเป็นนวัตกรรมก็ต้องมีการ รายงานเราก็เขียนก็ได้ค่ะ จะเขียนหน้าหนึ่งก็ได้เหมือนตอนนี้เก๋ก็สรุปรายงาน ให้ท่านผอ.เขตท่านรองก็คือทำเป็นโฟลว์ชาร์ตแผ่นเดียวเหมือนที่ โรงเรียนทรายขาวโรงเรียนอะไรนะ กกซ้ออ่าน้ำค้อที่ทำออกมาหนึ่งแผ่นนะคะใช่ไหมคะกิจก็ทำอย่างนั้นนะคะแต่คุณพี่ก็ ทำแบบนั้นก็ได้ไม่ต้องใช้หลายๆหน้าหลายๆแผ่นก็เขียนมา เทคโนโลยีเราก็ เราเขียนได้แล้วเราก็ดูเด็กข้างๆเราค่ะทำให้แม่หน่อยทำให้ป้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำสีสันกิจก็พยายามทำลงเองอยู่นะคือเป็นคนที่ ที่มีทางด้าน สายวิทย์สายอะไรแต่ด้านศิลปะอะไรดนตรีนี่ก็คือจะ แอล ดี นะคะ ก็แต่ก็พยายามนี่คือเป็นการพัฒนาตัวเองพยายามเลือกสีสันที่มันจะเข้านะเดี๋ยวจะเผื่อ
นวัตกรรมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทุกทุกพื้นที่ทุกห้องนะคะคุณครูมีวิธีการสอนเพียงแค่ว่าเราจะนำมาดึงมาเขียนเป็นนวัตกรรมอย่างไรเพราะว่าท้ายที่สุดนะคะเป้าหมายยิ่งใหญ่ของครูก็คือผู้เรียนนะคะ หลายคนนะคะค้นพบคำตอบว่า เมื่อคืนได้ยินคำพูดดีๆนะคะว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อใคร นะคะ อย่างคุณครูนะคะชีวิตก็เพื่อเด็กนะคะเพื่อครอบครัวนะคะอันนี้คือเป้าหมายใหญ่นะคะ ความโชคดีของเราวันนี้นะคะเรามีแนวทางมีนวัตกรรมนะคะมีทางผู้บังคับบัญชานะคะทางท่านรองสรัญญานะคะนี่ขอขออนุญาตว่าท่านคือไอดอลนะคะท่านคือต้นแบบของตัวดิฉันเองนะคะมองมองมองท่านรองคือแนวทางในการทำงานนะคะตัวดิฉันเองก็เป็นผอ แอล ดี เช่นกันนะคะไม่อยู่กับที่นะคะไปทั่ว ตอนเช้าก็จะเดินไปทั่วนะคะ แล้วในส่วนของการพัฒนานะคะในส่วนของกลุ่มพัฒนาคุณภาพนะคะเราก็ก็มองกันอยู่ว่าเราจะสร้างนวัตกรรมไปในรูปแบบไหนนะคะที่เราจะพัฒนาผู้เรียนนะคะพัฒนาบุคลากรนะคะถึงแม้ว่ากลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองไทรขาวอาจจะดูเล็กๆนะคะมีผู้จะเป็นเรื่องของ สาม เอ โมเดลนะคะที่จะลงสู่ทุกโรงเรียนนะคะในกลุ่มนะคะถ้าเราจะสร้างเครือข่ายไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกันนะคะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราก็คือผู้เรียนนะคะแล้วก็ที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของเราก็คือทางสำนักงานเขตวันนี้เราดีใจค่ะ เป็นครั้งแรกของการประชุมนะคะกลุ่มแล้วก็การประชุมที่มีคณะครูขึ้นมามากที่สุดแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเรานะคะมามาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้คณะพี่น้องเรานะคะปรบมือเป็นการขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ตัวนี้ถ้าวัดได้ก็คือถ้าผู้ปกครองก็คือความพึงพอใจว่าผู้ปกครองพึงพอใจกับการเรียนการสอนแบบนี้ยังไง ส่วนถ้าไปวัดกับเด็กก็คือเด็กได้ทำชิ้นงาน จะเอาอีก สาม เอ หนึ่งในการดำเนินงานนะคะ ตอนนี้ คิดว่า สาม เอ สู่การเรียนรู้สู้โควิด สิบเก้า นะคะ ตัวดิฉันเองก็ไปมองว่า เอ หนึ่ง เนี่ยคือ awareness ก็คือทุกท่านจะต้องตระหนักรับรู้มีความเข้าใจร่วมกัน แล้วก็มีการสร้างการมีส่วนร่วมทั้งอสมรพสตต่างๆนะคะ แล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะ ส่วน เอ สอง ก็คือ attempt ก็คือความพยายาม ในความพยายามที่จะสร้างด้วยกันก็คือความพยายามของคุณครู